เสียงน้ำหยดติ๋งๆแว่วมาจากใต้ซิงค์ล้างจานเริ่มขึ้นเมื่อสามวันก่อน หรืออาจจะนานกว่านั้น ในใจของฉันมีบางสิ่งบางอย่างค่อยๆรั่วไหลออกมาอย่างเงียบๆอาจจะนานมาแล้ว ที่หัวใจของฉัน เริ่มซึมทีละน้อยฉันชื่อสมศรีอาศัยอยู่ในตึกแถวเก่าแก่ในย่านลาดพร้าวกับสามีชื่อสมชายปีนี้ฉัน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแต่งงานมา ยี่สิบแปด ปีแล้ว ตอนแต่งงานใหม่ๆ เราเหมือนคู่ข้าวใหม่ปลามันทั่วไป มีเรื่องให้คุยกันไม่จบไม่สิ้นมีเสียงหัวเราะ และรอยยิ้มมากมาย แต่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่บ้านเราเงียบลงสามีของฉัน อายุ หกสิบเอ็ด ปีมากกว่าฉันสี่ปีเขาทำงานในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง และเกษียณไปเมื่อปีที่แล้ว หลังเกษียณเขาก็ยิ่งเงียบขรึมมากขึ้น ตื่นเช้ากินข้าว นั่งหน้าทีวีเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆเล่นโทรศัพท์แล้วก็กินข้าวนอนหลับวงเวียนอยู่แบบนี้ซ้ำๆทุกวัน ช่วงนี้บทสนทนาเดียวระหว่างเราคือ กินข้าวหรือยังอืม หรือคำตอบสั้นๆทำนองนี้ลูกชายชื่อธนาไปทำงานที่เชียงใหม่ และย้ายออกไปสามปีแล้ว จะได้เจอกันก็แค่ช่วงสงกรานต์หรือเทศกาลต่างๆเท่านั้นนานๆทีถึงจะโทรมาตั้งแต่เด็กเขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพ่อไม่ดีนักคงไม่อยากกลับมาบ่อยๆมั้งฉันเข้าใจนะแต่บางครั้งฉันก็คิดถึงเขาอยู่ดี คุณสมชายคะดูเหมือนซิงค์ล้างจานจะรั่วฉันบอกสามีเขาไม่ตอบฉันเลยพูดเสียงดังขึ้นใต้ซิงค์เปียกไปหมดแล้ว รู้แล้วเดี๋ยวหาช่างมาดูให้ จะหาใครล่ะ เดี๋ยวฉันคิดเองสามีตอบด้วยน้ำเสียงสั้นๆห้วนๆเหมือนคุยกับลุงข้างบ้านเมื่อก่อนฉันคงเสียใจกับบทสนทนาแบบนี้รู้สึกน้อยใจแต่ตอนนี้ฉันชาชินจนไม่มีแม้แต่ความรู้สึกเหล่านั้นแล้ว ในเช้าวันที่น่าเบื่อวันหนึ่งฉันนั่งอยู่บนม้านั่งในครัวฟังเสียงน้ำหยดติ่งๆสามีแค่บอกว่าออกไปเดินเล่นก่อนนะแล้วก็ออกจากบ้านไปก็ดีเหมือนกันหลังเกษียณเขายังมีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันในสวนสาธารณะให้คุยด้วยส่วนฉัน ตั้งแต่สิบปีที่แล้วเพื่อนก็ค่อยๆห่างเหินกันไปทีละคนคนใต้ซิงค์ล้างจานน้ำยังคงหยดติ่งๆฉัน ถอนหายใจแล้วค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทซ่อมท่อน้ำใกล้ๆใน Google โทรไปอีกฝ่ายบอกว่าจะมาภายในหนึ่งชั่วโมง ระหว่างรอฉันยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอนสำรวจใบหน้าของตัวเองที่ไม่ได้มองมานานริ้วรอยเหี่ยวย่นเหมือนเปลือกไม้เก่าๆเต็มไปหมดตรงหางตาพอดูดีๆตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แววตาของฉันก็หมดประกาย กริ่งประตูบ้านดังขึ้น ฉันเปิดประตูชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับคุณนัทช่างซ่อมท่อไว้ใช่ไหมครับผมชื่อช่างชัยเสียงของเขาต่ำทุ้มนุ่มลึกเหมือนเหล้าขาวมีความเข้มข้นช่างชัยดูเหมือนจะอายุสี่สิบกว่าๆใส่ชุดทำงานสีน้ำเงินที่ดูเก่าแต่สะอาดสะอ้านถือกล่องเครื่องมือหนักๆมาด้วยบ้านคุณใช่ไหมครับ ท่อในครัวรั่ว ช่างชัยพยักหน้าเปลี่ยนรองเท้าแตะที่เตรียมมาเองแล้ว เดินเข้ามาในบ้านเดินตามหลังเขาฉันรู้สึกใจเต้นอย่างบอกไม่ถูกไม่ใช่แค่เพราะนานมาแล้วที่บ้านไม่มีผู้ชายคนอื่นเข้ามานอกจากสามีแต่เป็นเพราะเขามีพลังของคนทำงานแผ่ออกมาเหงื่อที่ซึมออกมาบนแผ่นหลังทำให้เสื้อยืดเปียกเล็กน้อย ตรงนี้ใช่ไหมครับ ช่างชัยนั่งยองๆลงตรงหน้าซิงค์ล้างจานเขายื่นมือหยาบๆเปิดตู้ใต้ซิงค์ล้างจานดูอย่างละเอียดแล้วพยักหน้านิ้วมือของเขาหยาบกร้านแต่แข็งแรงต่างจากมือขาวสะอาดของสามีฉัน ที่เอาแต่เคาะแป้นพิมพ์ทั้งวันมือของเขาเหมือนสลักร่องรอยของกาลเวลาเล่าเรื่องราวที่เขาเคยสัมผัสซ่อมแซมและแก้ไขมามากมาย ข้อต่อมันหลวมครับบ้านเก่าแล้วท่อก็เสื่อมสภาพเขาพูดไม่เยอะแต่พูดตรงจุดช่างชัยเริ่มทำงานทันทีเขาครึ่งนอนครึ่งนั่งอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานเริ่มหมุนประแจมองเขาขยับเครื่องมืออย่างคล่องแคล่วใจของฉันก็สงบลงอย่างประหลาดช่างฝีมือเวลาทำงานมักจะมีความกระตือรือร้นอยู่เสมอใช่ไหม คุณป้าครับช่วยปิดวาล์วน้ำหน่อยได้ไหมครับ ตรงนั้นวาล์วสีแดงๆฉันปิดวาล์วน้ำตามที่ช่างชัยบอกหลังมือของเราสัมผัสกันฉันรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านมันเป็นความรู้สึกที่นานมากแล้ว ทำให้ฉันประหม่าไปชั่วขณะนับดูแล้วครั้งสุดท้ายที่ฉันสัมผัสอุณหภูมิร่างกายของเพศตรงข้ามคือเมื่อไหร่กัน ฉันกับสามีไม่ได้จับมือกันนานแล้ว ช่างชัยทำงานอย่างเงียบๆบางครั้งเขาจะให้ฉันช่วยหยิบเทป ให้ยื่นมือออกมาฉันก็เขินๆยิ้มแล้วช่วยเขามองเหงื่อที่ซึมออกมาบนหน้าผากฉันลังเลว่าจะยื่นผ้าขนหนูอุ่นๆให้เขาดีไหมแต่สุดท้ายก็ล้มเลิกไปการเอาใจใส่มากเกินไปอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดสิ่งที่เขาสัมผัสไม่ใช่แค่ท่อน้ำแต่เป็นเส้นเอ็นที่แห้งผากในใจของฉัน เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นมาฉันก็ตกใจตัวเองผู้หญิงอายุห้าสิบกว่าปีกลับมีความคิดแบบนี้กับช่างประปามันน่าหัวเราะจริงๆแต่สิ่งนี้คือความรู้สึกที่ลึกที่สุดในใจของฉันน้ำแห่งความรู้สึกที่ไม่ไหลเวียนมานานกว่าสิบปีเริ่มไหลอีกครั้ง เรียบร้อยครับที่รั่วซ่อมเสร็จแล้ว แต่ท่อมันเก่ามากแล้วอนาคตเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดจะดีกว่าช่างชัยทำงานเสร็จลุกขึ้นปัดฝุ่นออกจากถุงมือ ดื่มชาหน่อยไหมคำพูดที่ฉันพูดออกมาทำให้ฉันประหลาดใจตัวเองตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยชวนช่างที่มาซ่อมบ้านดื่มชาเลย แต่เมื่อเห็นช่างชัยหยิบกล่องเครื่องมือเตรียมจะจากไปฉันก็หวังว่าเขาจะอยู่ต่ออีกหน่อย อาขอบคุณมากครับช่างชัยลังเลแล้วพยักหน้า เรานั่งเผชิญหน้ากันที่โต๊ะในครัวแคบๆมองกาต้มน้ำไฟฟ้าพ่นไอน้ำออกมาความเงียบที่ละเอียดอ่อนแผ่ซ่านระหว่างเราสองคนที่แปลกคือฉันไม่ได้รู้สึกอึดอัดความเงียบระหว่างฉันกับสามีมักจะหนักอึ้งและน่ากระอักกระอ่วนแต่ความเงียบระหว่างฉันกับช่างชัยกลับเป็นความรู้สึกอีกแบบ ใส่น้ำตาลหน่อยไหมครับ ไม่ต้องข้าดื่มแบบนี้แหละฉันเทชาแล้ววางไว้ตรงหน้าเขาช่างชัยประคองแก้วด้วยมือทั้งสองข้างเป็นการขอบคุณท่าทางของเขาดูเหมือนหนุ่มน้อยซื่อๆคนหนึ่งถึงแม้ว่าท่าทางจะดูเป็นผู้ใหญ่แต่ดูเหมือนว่าในใจของเขายังคงมีความไร้เดียงสาอยู่ ผมทำงานนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ช่างฝีมือก็ต้องพึ่งฝีมือในการทำกิน ฉันยิ้มแล้วพยักหน้าตอนที่ฉันวางแก้วชาลงไปฉันเผลอทำหกเล็กน้อย ช่างชัยรีบดึงทิชชู่มาเช็ด หลังมือของฉันในช่วงเวลานั้น เวลาเหมือนเดินช้าลงการกระทำของเขาหยาบๆแต่ก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนที่บอกไม่ถูก ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรค่ะ ความเงียบอีกครั้งแสงแดดแรกของฤดูร้อนสาดส่องเข้ามาในครัวกลิ่นชาจางๆลอยอบอวลฉันได้ยินเสียงหายใจเบาๆของช่างชัยมันเป็นความรู้สึกสบายที่ไม่ได้สัมผัสมานาน แต่งงานแล้วหรือยังคะฉันอยากคุยต่อเลยถามออกไป ช่างชัยลังเลแล้วตอบอย่างใจเย็นว่าอยู่คนเดียวครับทำงานกลับบ้านไม่มีอะไรพิเศษ คำพูดของเขาทำให้ฉันเกิดความรู้สึกร่วมอย่างบอกไม่ถูกถึงแม้ว่าฉันกับสามีจะอยู่ด้วยกันแต่ในความเป็นจริงก็เหมือนอยู่คนเดียวความเหงาที่อยู่ร่วมกับคนอีกคนกับความเหงาจริงๆแบบไหนกันที่ทำให้เศร้ากว่ากัน ความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาในหัวของฉัน เราคุยกันไปเรื่อยๆค่อยๆรู้จักชีวิตของกันและกันมากขึ้นความใกล้ชิดที่ละเอียดอ่อนก็เกิดขึ้นถึงแม้ว่า เราจะพูดไม่เยอะแต่สายตาก็จดจ่อช่างชัยพูดจาเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความจริงใจ หลังดื่มชาเสร็จช่างชัยลุกขึ้นมีปัญหาอะไรอีก โทรหาผมได้เลยนะครับเขายื่นนามบัตรให้ฉันแล้วพูดประโยคนี้เป็นแค่คำพูดติดปากธรรมดาธรรมดาแต่กลับก่อให้เกิดระลอกคลื่นในใจของฉัน ปิดประตูลงฉันใช้นิ้วลูบคลำนามบัตรของเขาสัมผัสถึงความคาดหวังที่ไม่ได้รู้สึกมานาน มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากบทสนทนาที่จืดชืด กับสามีอย่างสิ้นเชิงเป็นความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกสบายใจคืนนั้นตอนที่สามีกลับมาความรู้สึกนั้นก็ยังคงอบอวลอยู่รอบตัวฉันเหมือนน้ำหอม มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆบังเอิญจนเหลือเชื่อสี่วันหลังจากช่างชัยจากไปคราวนี้เป็นท่อน้ำตรงระเบียงที่เริ่มรั่วตอนแรกฉันแค่ดูผ่านๆแต่ยิ่งนานน้ำก็ยิ่งขังเยอะขึ้นฉันลังเลว่าจะบอกสามีดีไหม ยังไงเขาก็คงพูดว่าเดี๋ยวฉันคิดเอง ทำนองนั้นฉันมองนามบัตรในมือ ช่างชัยฉันอ่านชื่อของเขาเบาๆริมฝีปากทิ้งความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนไว้ลังเลแล้ว ลังเลอีกฉันก็รวบรวมความกล้าแล้วกดโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของเขาดังสามครั้งครั้งที่สี่ฉัน ก็ได้ยินเสียงของเขาสวัสดีครับใครครับ ฉันเองค่ะคนที่คุณมาซ่อมสิ่งล้างจานเมื่อวันก่อนคราวนี้เป็นระเบียงรั่วค่ะ ที่อยู่คือที่ไหนครับตอนที่ฉันบอกที่อยู่ไปฉันรู้สึกว่า ในน้ำเสียงของช่างชัยมีความลังเลแฝงอยู่เขาคงจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง สังเกตเห็นความรู้สึกของฉันหรือเป็นแค่ฉันคิดไปเอง อีกสองชั่วโมงไปได้ครับ ข้าขอบคุณค่ะฉันวางสายแล้วยืนอยู่หน้ากระจกบนใบหน้าที่ซีดเซียวมีเลือดฝาดขึ้นมาเล็กน้อยฉันรู้สึกละอายใจเล็กน้อยผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้หญิงที่มีสามีแล้วกลับมีความคิดแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือ แต่อีกด้านหนึ่งความรู้สึกที่ไม่ได้รู้สึกมานานก็ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกแย่เหมือนสัตว์ที่จำศีลตื่นขึ้นจากความฝันสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของฉันเริ่มกระสับกระส่าย ในสองชั่วโมงต่อมาฉันจัดห้องอย่างเรียบง่ายหวีผมใหม่ฉันเลือกเสื้อผ้าด้วยความตั้งใจมากกว่าปกติมันคือชุดผ้าไทยเก่าๆแต่เคยเป็นชุดที่ฉันชอบมากที่สุดลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายฉันก็ไม่ได้ทาลิปสติกรู้สึกว่ามันจะดูตั้งใจเกินไป กริ่งประตูบ้านดังขึ้นหัวใจของฉันเต้นแรงเปิดประตูช่างชัยยืนอยู่ตรงนั้นเขาใส่ชุดทำงานชุดเดิมแต่ผมเปียกๆเหมือนเพิ่งอาบน้ำขอโทษด้วยนะครับที่ต้องรบกวนอีกแล้วช่างชัยพูดพร้อมรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเขินอายฉันยิ้มเล็กน้อยพบว่าตอนที่เขายิ้มหางตาจะมีริ้วรอยเล็กๆโผล่ออกมามันมีเสน่ห์มาก ฉันพาเขาไปที่ระเบียงที่รั่วอยู่ตรงก๊อกน้ำดูแล้วไม่น่าจะร้ายแรงมากช่างชัยนั่งยองๆตรวจสอบท่ออย่างละเอียดแล้วเงยหน้าขึ้นเป็นเพราะแรงดันน้ำมันเยอะเกินไปครับ บ้านเก่าแล้วท่อมันรับไม่ไหว แรงดันน้ำ คำคำนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าสถานการณ์ของเขาและฉันมีความคล้ายคลึงกันอย่างบอกไม่ถูกฉันที่เก็บกดความรู้สึกตัวเองมานานเป็นไปได้ไหมว่าก็เหมือนท่อน้ำเส้นนี้พร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ ช่างชัยหยิบเครื่องมือออกมาเริ่มทำงานฉันมองแผ่นหลังของเขาแล้วจมลงสู่ภวังค์ ตอนทำงานมือของเราสัมผัสกันมันเป็นการสัมผัสเพียงเล็กน้อยแต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นไปทั่วร่างกายช่างชัยหยุดชะงักแล้วเงยหน้าขึ้นมองฉัน สายตาของเราสบกันในช่วงเวลานั้นเหมือนมีการสื่อสารที่อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูด เรียบร้อยครับขันแน่นเกินไปก็มีปัญหาได้เลยคลายออกนิดหน่อย เสียงของช่างชัยสั่นเล็กน้อยเขาคงจะรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกันใช่ไหม หรือเป็นแค่จินตนาการของฉัน เสียงน้ำไหลออกมาจากก๊อกในช่วงเวลานั้นฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างในส่วนลึกของจิตใจของฉันเริ่มไหลออกมา คืนนั้นฉันนอนอยู่ข้างๆสามีมองเพดานข้างๆมีเสียงกรนสม่ำเสมอของสามีเรานอนบนเตียงเดียวกันมาหลายสิบปีแล้วแต่กลับรู้สึกห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆบางทีเราอาจจะไม่เคยใกล้ชิดกันจริงๆเลยฉันหลับตาภาพของช่างชัยผุดขึ้นมาในหัว มือของเขาลมหายใจของเขาเหงื่อที่ซึมออกมาบนหน้าผากของเขา ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกละอายใจที่คิดแบบนี้ผู้หญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้หญิงที่แต่งงานมายี่สิบแปดปีกลับคิดถึงผู้ชายคนอื่นมันถูกต้องแล้วหรือ แต่ในความละอายใจนี้ฉันก็รู้สึกถึงความหลุดพ้นที่ละเอียดอ่อน ฉันตระหนักว่าตอนนี้ฉัน ถึงได้รู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตเหมือนผู้หญิงจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างงอฉันกับสามีตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้กลายเป็นแค่เพื่อนร่วมห้องที่ใช้พื้นที่เดียวกันไม่มีบทสนทนาไม่มีการสัมผัสไม่มีสายตาที่เต็มไปด้วยความรักนานมาแล้วแต่ด้วยการพบกันในช่วงเวลาสั้นๆกับช่างชายความรู้สึกที่หลับไหลในส่วนลึกของจิตใจของฉันก็เริ่มตื่นขึ้น ในความฝันช่างชัยสามีและตัวฉันในวัยหนุ่มปรากฏขึ้นสลับกันไปมาความฝันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆฉันถึงขั้นฝันว่าฉันกอดช่างชัยอย่างเต็มใจในช่วงเวลานั้นฉันรู้สึกผิด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงอิสระอย่างรุนแรงฉันสะดุ้งตื่น แต่ความรู้สึกในฝันยังคงชัดเจน ในตอนเช้ามืดฉันลุกขึ้นอย่างเงียบๆมาที่ห้องนั่งเล่นอาศัยแสงจันทร์ส่องจากหน้าต่างฉันใช้นิ้วสัมผัสนามบัตรของช่างชัยเบาๆความรู้สึกที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อนกำลังปั่นป่วนอยู่ในใจของฉันตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีฉันแต่งงานกับสามีก่อนหน้านั้นฉันไม่เคยมีรักแท้เลยสิ่งที่ฉันกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้คือความรักหรือแค่ความปรารถนาที่จะนอกใจ ฉันไม่สามารถแยกแยะได้ บนโต๊ะอาหารเช้าฉันกับสามีนั่งเผชิญหน้ากันเขายังคงอ่านหนังสือพิมพ์ดื่มกาแฟฉันมองหน้าเขาอย่างละเอียด เราเริ่มห่างเหินกันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน วันนี้มีแผนอะไรไหมนานมากแล้วที่ฉันพยายามคุยกับเขา สามีไม่เงยหน้าขึ้นตอบว่าไม่มีอะไรพิเศษเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ที่บ้าน ความเงียบอีกครั้งตอนนี้ฉันชินกับความเงียบนี้แล้วมันทำให้ฉันเศร้าเมื่อก่อนเรามีเรื่องให้คุยกันไม่จบไม่สิ้นแต่เวลา ยี่สิบแปด ปีกลับทำให้เรากลายเป็นแบบนี้ หลังจากสามีออกจากบ้านฉันหยิบเอานามบัตรของช่างชัยมาดูอีกครั้งจะโทรดีไหมแต่ฉันควรจะพูดอะไรดี สวัสดีค่ะท่อรั่วอีกแล้วมันเป็นคำโกหกที่โจ่งแจ้งเกินไปถึงอย่างนั้นฉันก็ยังอยากได้ยินเสียงของเขาอีกครั้งฉันถือโทรศัพท์ลังเลสุดท้ายก็รวบรวมความกล้าแล้วกดเบอร์โทรศัพท์หัวใจของฉันเต้นเร็วมากโทรศัพท์กำลังติดอยู่ในขณะนั้นเองฉันก็ได้ยินเสียงกริ่งประตูบ้านดังขึ้นเปิดประตูช่างชัยยืนอยู่ตรงนั้น ฉันตกใจมากจนพูดไม่ออกเขาเหมือนอ่านใจฉันออกในช่วงเวลาที่ฉันกำลังจะโทรหาเขาปรากฏตัวขึ้นมาทันที ผมพอดีมีธุระแถวนี้เลยแวะมาดูช่างชัยพูดพร้อมรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเขินอายฉันเปิดประตูโดยไม่รู้ตัวต้อนรับเขาเข้ามาข้างใน เชิญข้างในก่อนข้าดื่มชาไหมครับช่างชัยเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังแล้ว นั่งลงบนโซฟาฉันเห็นมือของเขาสั่นเล็กน้อยหัวใจของฉันก็เต้นเร็วมากหายใจทีฉันไม่รู้ว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเจอ จริงๆแล้วหลังจากทำงานเสร็จเมื่อวานผมก็รู้สึกไม่สบายใจ เสียงของช่างชัยต่ำกว่าปกติฉันนั่งลงข้างๆเขาแล้วพยักหน้า ฉันก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีแค่สองคำสั้นๆแต่ก็รวมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้สายตาของเราประสานกันนานมากแล้วที่ไม่ได้แยกจากกันเวลาเหมือนหยุดนิ่ง มือของช่างชัยค่อยๆวางทาบลงบนมือของฉันมันอบอุ่นมากความอบอุ่น ที่ไม่ได้สัมผัสมานานเริ่มจากปลายนิ้วแล้วแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายหัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้นหายใจถี่มากขึ้นในสายตาของกันและกันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดคุณจะว่าผมเสียมารยาทไหมครับ เสียงของช่างชัยเกือบจะเป็นเสียงกระซิบรู้ว่าความหมาย ในคำพูดของเขาคืออะไรแต่ฉันไม่ได้ตอบแค่หลับตาลง แล้วฉันก็รู้สึกริมฝีปากของเขาสัมผัสกับริมฝีปากของฉันตอนแรกก็ระมัดระวังแต่ค่อยๆการจูบก็ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆในหัวของฉันบอกตัวเองตลอดเวลาว่ามันไม่ถูกต้องแต่ร่างกายของฉันก็เอนเอียงไปหาเขาโดยไม่รู้ตัวในช่วงเวลาที่มือกับมือประสานกันริมฝีปากกับริมฝีปากสัมผัสกันฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่างแค่ดื่มด่ำตัวเองอยู่ในความรู้สึกตรงหน้าอย่างสมบูรณ์ ในความเงียบได้ยินแค่เสียงหายใจของเราเราเหมือนถูกดึงดูด ด้วยพลังที่มองไม่เห็นเข้าใกล้กันอย่างเป็นธรรมชาติมือของช่างชัยประคองหน้าของฉันฉันชอบความรู้สึกที่มือหยาบๆของเขาให้ฉันเหมือนไม่เคยถูกใครปฏิบัติอย่างอ่อนโยนแบบนี้นานแล้วอุณหภูมิร่างกายของเขาลมหายใจของเขาการเต้นของหัวใจของเขาล้วนเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับฉันขอโทษนะคะฉันไม่ควรทำแบบนี้ฉันเริ่มมีสติขึ้นมาเล็กน้อย พึมพำ แต่ช่างชัยส่ายหน้าเบาๆไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้นานแล้วเหมือนกัน คำพูดที่ตรงไปตรงมาของเขาทำให้ฉันหวั่นไหวมากขึ้นเรานั่งเรียงกันบนโซฟาจับมือกันแน่นคุยกันนานมาก ฉันระบายชีวิตสมรสที่จืดชืดกับสามีให้เขาฟังบางทีเราอาจจะมองเห็นความเหงาของกันและกันฉันไม่สามารถปฏิเสธ ริมฝีปากของช่างชัยที่เข้าใกล้มาอีกครั้งได้ฉันในวัยห้าสิบเจ็ดปีได้สัมผัสถึงความรักที่ร้อนแรงเป็นครั้งแรก แสงแดดส่องกระทบเราเวลาเหมือนหยุดนิ่งในอ้อมกอดของเขาฉันได้พบกับความรู้สึกของตัวเองในฐานะผู้หญิงอีกครั้งลมหายใจของเราถี่ขึ้นเรื่อยๆการลูบไล้ของเขาก็กล้ามากขึ้นความรู้สึกที่ถูกกดทับในร่างกายของฉันระเบิดออกมาเหมือนน้ำป่าเสียงเตือนภัยในสมองลดน้อยลงเรื่อยๆแทนที่ด้วยกระแสความรู้สึกที่ซัดสาดไปทั่วร่างกาย ในขณะที่เรากำลังจะลุกขึ้นจากโซฟาไปที่ห้องนอนทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตูเป็นสามีกลับมาที่รักผมกลับมาแล้วเสียงของสามีมาจากหน้าประตูในช่วงเวลานั้นฉันรู้สึกเหมือนเลือดแข็งตัวช่างชัยกับฉันสบตากันด้วยความตกใจ เรารีบแยกจากกันแต่มันสายเกินไปแล้วสามีเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าช่างชัยแสดงสีหน้าตื่นตระหนกเขาเงงลุกขึ้นหยิบกล่องเครื่องมือ ขอโทษครับผมไปก่อนนะครับช่างชัยแทบจะวิ่งหนีออกไป สามีไม่ได้ห้ามเขาแค่มองเขาอย่างเงียบๆหลังจากได้ยินเสียงปิดประตูฉันก็ทนไม่ไหวร้องไห้ออกมาเสียงดัง ท่อเสียอีกแล้วหรือน้ำเสียงของสามีสงบอย่างไม่คาดคิด เขาคงจะยากที่จะเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีความโกรธไม่มีความตกใจน้ำเสียงของเขาเหมือนถามสภาพอากาศธรรมดามากปฏิกิริยาของเขากลับทำให้ฉันกลัวมากขึ้นความละอายใจความรู้สึกผิดความสับสนอารมณ์ต่างๆถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันขอโทษค่ะฉันฉันพูดไม่ออกแค่สะอึกสะอื้นไม่หยุด สามียังคงนั่งอยู่บนโซฟาอย่างสงบแล้วเขาก็มองมาที่ฉันตรงๆนานมากแล้ว ผมปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวนานเกินไป คำพูดที่ไม่คาดคิดของเขาทำให้ฉันสับสนมากขึ้น ฉันคาดว่าจะเจอความโกรธการระเบิดอารมณ์แต่การยอมรับอย่างใจเย็นของเขากลับทำให้ฉันเศร้ามากขึ้น สามีพูดช้าๆว่า ผมคิดมาตลอดว่า เราเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมเอาแต่ทำงานไม่ได้คิดเลยว่าคุณจะเหงาแค่ไหน ตอนนี้ผมเหมือนจะเข้าใจแล้ว ดวงตาของสามีก็คลอฉันแต่งงานมาเกือบ สามสิบ ปีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาเป็นแบบนี้การที่เขาแสดงความรู้สึกออกมาทำให้ฉันรู้สึกแปลกประหลาดมาก เป็นความผิดของผมเอง ขอโทษจริงๆ ฉันพูดพร้อมสะอึกสะอื้น สามีส่ายหน้า ไม่ใช่เราสองคนมีส่วนผิด ผมคิดไปเองว่าคุณจะอยู่ข้างๆผมตลอดไป โดยไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณเลย การสารภาพอย่างตรงไปตรงมาของสามีทำให้ฉันรู้สึกผิดมากขึ้น ฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าความเกลียดคือความไม่แยแสคือการละเลยคือเวลาที่เงียบงันความไม่แยแสโหดร้ายกว่าการนอกใจ เรานั่งเผชิญหน้ากันมีการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาเป็นครั้งแรกในรอบนานมาก แล้วเราจะทำยังไงกันต่อ ฉันถาม สามีถอนหายใจอย่างหนัก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว คืนนั้นเราแยกห้องกันนอนฉันร้องไห้ทั้งคืน เพื่อความรู้สึกที่มีต่อช่างชัย เพื่อความรู้สึกผิดที่มีต่อสามี และเพื่อความกลัวต่อความไม่แน่นอน ในอนาคตหัวใจของฉันแทบจะแตกสลายชีวิตสมรส ยี่สิบแปด ปีของเราจะต้องจบลงแบบนี้จริงๆเหรอ เช้าวันรุ่งขึ้นสามีเริ่มเก็บกระเป๋าเขาบอกว่าเขาจะไปพักที่คอนโดของที่ทำงานก่อน เราไม่รู้ว่านี่คือการบอกลาหรือแค่การแยกจากกันชั่วคราว เราแค่ตกลงกันว่าต้องใช้เวลา สมศรีดูแลตัวเองให้ดีนะนี่คือสิ่งที่ผมพูดจากใจจริง นี่คือคำพูดสุดท้ายที่สามีพูดกับฉัน ตอนที่เขาเดินไปที่ประตูเมื่อได้ยินประโยคนี้ฉันก็ทรุดลงอีกครั้งฉันรู้แล้วว่าปัญหาของเราไม่ใช่ความเกลียดแต่เป็นความไม่แยแสต่อกัน หกเดือนผ่านไปสุดท้าย เราก็ตกลงหย่ากันทั้งสองฝ่าย ไม่ได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบๆสามียกบ้านให้ฉันแล้ว ย้ายไปอยู่ชานเมือง เริ่มต้นชีวิตใหม่ บางครั้งฉันจะถามข่าวคราวของเขาจากลูกชายธนาได้ยินว่า เขาหันไปทำสวน และเข้าวัดบ่อยขึ้นฉันรู้สึกยินดีมาก การติดต่อระหว่างฉันกับช่างชัยขาดหายไปอย่างสมบูรณ์ หลังจากวันนั้น ฉันรู้สึกเสียใจกับเขาแต่ฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริงแต่เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเหงาเราแค่ต้องการเติมเต็มความว่างเปล่าในใจของกันและกัน วันนี้คือวันที่ฉันไปดูห้องเช่าใหม่คนเดียวฉันตั้งใจจะย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ลูกชายห้องเก่าๆแห่งนี้ มีความทรงจำมากมาย ฉันเปิดหน้าต่างรับลมหายใจเข้าลึกๆฉันอายุเกือบหกสิบปีแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงแม้จะรู้สึกกลัวแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่าที่จะเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่แตกไม่ใช่ท่อน้ำแต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกในใจของฉันตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่มีใครสามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในใจของฉันได้อย่างแท้จริง ช่วงนี้ฉันเริ่มเต้นแอโรบิกกับคุณป้าข้างล่างถึงแม้ว่าตอนแรกจะไม่กล้าแต่ค่อยๆฉันก็สนุกกับมันฉันยังไปโรงเรียนร้อยมาลัยที่วัดเรียนทำอาหารไทยฉันชอบความรู้สึกที่ได้ทำอะไรใหม่ๆมันทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาฉันยังพยายามติดต่อกับเพื่อนเก่าๆอีกครั้งชวนพวกเขาไปทานข้าวดูหนังคุยกัน ธนาจะมาหาฉันเดือนละครั้งบทสนทนาระหว่างเราก็มากขึ้นกว่าเดิมเขาคงจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของฉันเขาบอกว่าฉันร่าเริงขึ้นกว่าเดิมแถมยังยิ้มเก่งขึ้นใช่แล้ว หลังจากอารมณ์ที่ถูกกดทับในใจของฉันระเบิดออกมากลับรู้สึกสบายใจมากขึ้น ฉันเจอลูกบ้านเก่าคนหนึ่งโดยบังเอิญในตลาดเธอหย่าแล้วเหมือนกันเราแบ่งปันเรื่องราวของกันและกันหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันฉันได้เพื่อนใหม่ตอนนี้ฉันจะไปเที่ยวตลาดน้ำคนเดียววางแผนทำบุญฉันเริ่มมีชีวิตเพื่อตัวเองจริงๆตอนนี้มันก็ยังไม่สาย บางครั้งฉันก็คิดถึงสามียังไงซะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบแปด ปีแต่ความคิดถึงนี้เป็นความปรารถนาดีมากกว่าความเสียดายเพราะมีช่วงเวลาที่ใช้ด้วยกันกับเขาถึงได้มีฉันในวันนี้ ฉันไม่เสียใจฉันแค่เสียดายถ้าพวกเราเผชิญหน้ากับปัญหาของเราได้เร็วกว่านี้ ท่อน้ำไม่เคยเสียอีกเลยก่อนย้ายบ้านฉันให้คนมาเปลี่ยนท่อน้ำทั้งบ้านแต่บางครั้งตอนที่นอนอยู่บนเตียงคนเดียว ในตอนกลางคืนฉันก็ยังได้ยินเสียงน้ำไหลมาจากที่ไกลๆฉันรู้สึกว่าเสียงน้ำที่ไหลผ่านท่อก็เหมือนชีวิตของฉันถึงแม้ว่าจะติดขัดบ้างรั่วไหลบ้างแต่สุดท้ายก็จะไหลไปข้างหน้า ตอนนี้ฉันพยายามที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองฉันไม่กดขี่ไม่ปล่อยปละละเลยแค่ยอมรับมันในแบบที่เป็นนี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันได้เรียนรู้จากเรื่องนี้การเติมเต็มรอยร้าวในใจสุดท้ายก็ต้องเป็นตัวเราเองฉันเคยคิดว่าฉันจะพึ่งพาคนอื่น เพื่อให้มีความสุขแต่ตอนนี้ฉันไม่คิดแบบนั้นอีกแล้ว ตอนนี้ฉันพยายามที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองฉันไม่กดขี่ไม่ปล่อยปละละเลยแค่ยอมรับมันในแบบที่เป็นนี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันได้เรียนรู้จากเรื่องนี้การเติมเต็มรอยร้าวในใจสุดท้ายก็ต้องเป็นตัวเราเองฉันเคยคิดว่าฉันจะพึ่งพาคนอื่น เพื่อให้มีความสุขแต่ตอนนี้ฉันไม่คิดแบบนั้นอีกแล้ว ทุกคนคิดว่าการเล่าเรื่องวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง หากคุณพบว่ามันน่าสนใจอย่าลืมติดตามและกดไลค์โปรดแสดงความคิดเห็น ที่ให้กำลังใจแก่สมศรีนางเอกของเราขอบคุณทุกคน